สวัสดีครับ ผมพอลนะครับ Thanatat Kaiwalanon นะครับเป็น CEO ของ Koon Hotel นะครับ Koon Hotel เราอยู่ที่บางนานะครับแบริ่งนะครับสุขุมวิทหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับเราเป็นโรงแรมที่ให้บริการทั้งห้องพัก ห้องสัมมนา พื้นที่จัดงานนะครับทั้ง Wedding Party Meeting as a Standard four Star Hotel นะครับเป็นโรงแรมระดับมาตรฐาน สี่ ดาว อยู่ใกล้กับไบเทคบางนานะครับแล้วก็สถานประกอบการที่เป็น Event and Exhibition ต่างๆ ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ในส่วนของโรงแรม Koon Hotel นะครับเรามีการพัฒนาโรงแรมนะครับให้มีบรรยากาศที่ตอบโจทย์ลูกค้าในทุกๆโอกาสมากขึ้น ในส่วนของอนาคตนะครับทาง Koon Hotel เรามีวิสัยทัศน์ว่าความที่บางนา area นะครับหรือว่าในพื้นที่บางนาของเราเนี่ยกำลังเติบโตนะครับกลายเป็น New ซี บี ดี ของกรุงเทพในอนาคตนะครับมีทั้งเมกะโปรเจกต์ต่างๆที่เข้ามาเปิดในช่วงนี้นะครับและกำลังจะเสร็จยกตัวอย่างเช่น Bangkok Mall นะครับถือว่าเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ที่กำลังจะเปิดในเร็วๆวันนี้และโครงการอื่นๆนะครับของกลุ่มทุนที่เข้ามาขยายพื้นที่บางนาให้เจริญก้าวหน้ามากขึ้นเราต้องการให้ Koon Hotel ของเรานะครับเป็น ศูนย์กลางที่จะให้บริการทั้งห้องพักและห้องประชุมสัมมนาในย่านนี้และตอบโจทย์ทั้งธุรกิจและไลฟ์สไตล์ครับ นอกจากนี้ Koon Hotel กำลังมีโปรเจกต์สร้างพื้นที่สีเขียวด้านข้างโรงแรมนะครับซึ่งจะทำให้เป็นพื้นที่ที่สามารถจัดงานอีเวนต์แบบ outdoor นะครับแล้วก็มีคอนเซปต์แบบ pet friendly นะครับรวมถึงกำลังดำเนินการในการเข้าสู่โครงการ Green Hotel Project นะครับเพื่อเป็นสถานที่ที่ตระหนักถึงการลดใช้พลังงานคำนึงถึงการดูแลสิ่งแวดล้อมและเติบโตไปพร้อมกับชุมชนครับผม